สวัสดีค่ะพี่ไม้
สวัสดีครับน้องใหม่ครับ
ค่ะเป็นไงวันนี้ที่ได้มีโอกาสกลับมาเยือนที่ Royal Hills อีกครั้งหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็หนึ่งปีที่ผ่านมาแล้ว ปีที่แล้วก็เห็นว่ามีอะไรปรับปรุงเยอะแยะเลย เอ่อสัมผัสกับธรรมชาติ บรรยากาศของโรงแรม บรรยากาศของห้องอาหาร บรรยากาศของสนามกอล์ฟถือว่าดีนะ แต่มาคราวนี้ตกใจเลยว่า landscape ที่จัดมาข้างๆสนามกอล์ฟก็ดี ที่ซุ้มน้ำก็ดี แล้วก็การดูแลหลุมทรายถือว่าสุดยอด หลุมทรายสวยมากๆ กรีนก็tricky เร็ว สภาพสนามเอ่อหญ้าที่เปลี่ยนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อหญ้าเบอร์มิวด้าที่ที่มาแทนหญ้านวลน้อยเนี่ยโอ้โหเขียวจริง ๆ ต้องยอมรับนะครับว่า Royal Hill วันนี้คุ้มคุ้มค่าจริงๆ ไม่ไม่เสียดายเลยที่ได้มาวันนี้แล้วได้รับการต้อนรับอย่างดีมากครับ อยากกลับมาอีก อยากกลับมาบ่อยๆเลยครับ สัญญาเพราะว่าสวยจริง ๆ ก็อยากให้เพื่อนๆนักกอล์ฟนะครับที่ยังไม่เคยมา Royal Hill นะครับ ก็โทรมาได้เลยครับ น้องใหม่น้องบอยก็จะต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี ผมเชื่อว่าที่นี่ผู้บริหารใจดีครับ แล้วก็เข้าใจเรื่องกอล์ฟเป็นอย่างดีครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะพี่ไม้ที่ได้ให้เกียรติมาเยือนที่
ครับ
Royal Hills อีกครั้งหนึ่ง
โอ้ดีใจครับดีใจเพราะว่าอยากเห็นเพื่อนๆที่ทำสนามกอล์ฟด้วยกันนะครับ ได้ได้พัฒนาสนามกอล์ฟเพื่อสร้าง destination ให้ประเทศไทยเราเป็นจุดเอ่อที่ฝรั่งต่างชาตินิยมมาทุกๆปีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่ไม้
ครับ